โอวาทสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระโอวาทสงจี้กงวิปลาส ศิษย์รักเอ๋ย
บุญสัมพันธ์นี้ พึงถนอมรักษาไว้ให้ยั่งยืน แม้ในชีวิตจะกราบไหว้พระ ต้องรู้ถึงความหมายในในการกราบไหว้ ชีวิตของศิษย์มีความดีงามเป็นพื้นฐาน จะต้องนำตนพ้นจากความทุกข์กรรม เมื่อโอกาสดีมีเรือธรรมแล่นรับผู้คน เจ้าทั้งหลายต้องรีบก้าวขึ้นเรือนั้นไป เพราะยุคขาวมีพระพุทธลงปลุกโปรดตามคำบัญชา ฉุดช่วยจิตญาณทั้งสามโลก เจ้าต้องรู้วาระการนี้อย่างชัดแจ้ง ให้นำพาศรัทธายืนหยัดเดินสู่ท่ามกลางมหาชน ให้นำพาปณิธานใจฝ่าอุปสรรค ให้นำพาความรักเมตตาช่วยผู้คนที่ยังหลง ให้นำพาคุณธรรมดีงามหล่อหลอมจิตเวไนย ให้นำพาความเข้มแข็งแห่งพระบรรพจารย์ จิตสู่หยัดยืนต่อหนทางที่เคี่ยวกรรม ให้นำพาสถานธรรมนี้ขจรกระจายเปี่ยมด้วยญาติธรรมร่วมบำเพ็ญ ให้นำพาปัญญาญาณกำราบกิเลสที่พอกพูนชะล้างให้หมดจด ให้นำพาความซื่อสัตย์จริงใจแท้แบกคานรับงานธรรมกิจอย่างไม่เหนื่อยหน่าย ให้นำพาจิตโพธิสัตว์แบกรับความทุกข์ยากของเวไนย ศิษย์รักเอ๋ยมีผู้รับผิดชอบสถานธรรมจึงจะเจริญ มีผู้นำพาถึงจะมีคนติดตามมามากมาย ศิษย์จงอย่าลืมคำ ฟ้าจัดสรรทุกสิ่งอย่างเป็นไปตามวาระกฎเกณฑ์เมื่อเจ้าบุกเบิกเปิดสถานธรรมอาจารย์หวังว่าทุกอย่างจะเจริญกว้างไกล สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลทุกคนเจ้าเหนื่อยยากเสียสละทุกหยาดหยดของจิตใจที่หยดลงพื้นแผ่นดิน คือจิตศรัทธาที่เจ้าทั้งหลายคลาดไถหว่านเพาะ ให้ก่อเกิดเมล็ดธรรมเติบโตในวันหน้า ร่วมสร้างดินแดนพระสัมมาสัมโพธิ ให้เหมือนในพุทธกาลที่ดีงามแท้ ร่วมสร้างจิตแห่งพุทธะในธรรมกาลยุคขาว สู่ยุคพระศรีอานในกาลหน้า ดังนั้นศิษย์ทุกคนอยู่ในยุคปัจจุบันจะสืบสานต่อสายทองอย่างไรดี ไม่ให้ผิดเพี้ยนจากพุทธกาลสืบสานมาสู่ยุคปัจจุบัน และพร้อมจะสู่อนาคตแห่งโลกพระศรีอาน เจ้าทั้งหลายกำลังบำเพ็ญจิต กำลังปฏิบัติงานธรรม ดังเหมือนพุทธะในอดีตเคยทำมา งานสามโลก เจ้าทั้งหลายจะต้องยินยอมและยินดี ที่จะนำพาอย่างไม่บ่นท้อใดๆ เมื่อเจ้าลงมือปฏิบัติจริง มรรคผลบนโลกนี้คือความสำเร็จผล มรรคผลในวันหน้าคือฐานบัวอริยาของตนเอง อาจารย์อวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จ ทั้งทางโลกและทางธรรม